สวัสดีชาว AutovisionMag ทุกคนค่ะ อยู่ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 กับอีกหนึ่งบูธกิจกรรมนั่นก็คือ Mercedes-Benz นั่นเอง แน่นอนว่ารวบรวมยนตกรรมเหนือระดับนะคะ เอาไว้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ ซึ่งในงานของเราในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการเปิดตัวรถ Mercedes AMG ถึง 3 รุ่นด้วยกัน แต่ว่าจะมีความพิเศษและน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังจากผู้รู้ในเรื่องของ Mercedes-Benz ต้องถามคนนี้คนเดียวเท่านั้น ไปเจอกับพี่กายด้านนี้กันดีกว่า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขออนุญาตเรียกเป็นพี่กายแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับยินดีครับ
ต้องถามก่อนเลยค่ะว่า Mercedes-Benz ปีนี้ค่ะ เขามีคอนเซปต์บูธเป็นลักษณะยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆคอนเซปต์บูธเรานะครับดูจากเสื้อที่ผมใส่อยู่นี่ FWB อย่าเพิ่งคิดไปไหนไกลนะครับ
มันจะมีหนึ่งคำที่โผล่ขึ้นมาเลยค่ะตอนนี้
ทีมงานของเราในวันนี้หมายความเป็น Friend with Mercedes-Benz แบบว่าเราต้อนรับนะครับ เราพร้อมเปิดรับเพื่อให้ทุกๆคนเข้ามาสู่ครอบครัว Mercedes-Benz ของเราครับ
นั่นหมายความว่าคนที่มี passion กับบูธ Benz ของเราหรือว่ารถ Benz ของเราอยู่แล้วเนี่ยสามารถเข้ามาที่นี่ได้หรือชักชวนเพื่อนของคุณเข้ามาที่บูธนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนี
ใช่ครับ ได้ครับ ใช่ครับถูกต้องเลยครั่บ
แล้วรถ3คันที่บอกว่าเป็นไฮไลท์พิเศษที่มีการเปิดตัวในงานมีรุ่นไหนบ้างคะ
ครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยคันที่อยู่ข้างๆเราครับกับ
นี่
Mercedes AMG G63 นะครับซึ่งถ้าผมบอกคุณผู้ชมว่านี่คือรถยนต์ใหม่ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมก็จะบอกว่าเอ๊ะมันไม่ได้ใหม่นี่นะ
เฮ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนคล้ายๆเดิมๆ
เหมือนเคยเห็นแล้วนะซึ่ง G-Class เนี่ยมีตำนานตั้งแต่ปี 1979 และนี่คือความตั้งใจของทีมวิศวกรที่จะออกแบบรถใหม่ให้เก่าครับ
ออกแบบรถใหม่ให้เก่า
ใช่ครับ
อ๋อ
คือยังให้ยังไงก็ได้ให้คงเอกลักษณ์เอาไว้ตั้งแต่ปี 1979 จนถึงปัจจุบันให้ได้ character แบบเดิมบนเทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุด อย่างเครื่องยนต์หัวใจตรงนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 4,000 cc V8 Hot Inside V One Man One Engine นะครับที่มีแรงม้ามากถึง 585 แรงม้า แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีไฟฟ้าก็คือ Mild Hybrid เข้ามาด้วยครับ
นี่ใส่จัดเต็มเข้ามาด้วยเลยนะคะ
ใช่ครับ จัดเต็มไม่พอลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาแรงแค่ไหนบางคนบอกขอ 4.4 วินาทีทำได้ครับ บางคนบอกขอเร็วกว่านั้นอีกเป็น 4.3 วินาทีสั่งซื้อได้ครับ
อ๋อเราสามารถ custom ได้ตามความต้องการของเราด้วยอุ้ยเดี๋ยวนี้
custom ได้ ใช่ครับ
Benz เขาล้ำนะคะ custom ได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับและยังไม่ใช่คันนี้คันเดียวครับ เรายังมีเพื่อนๆนะครับของรถยนต์
ค่ะ
G-Class ที่อยู่ภายใต้ Mercedes AMG เหมือนกันนะครับ อย่าง Mercedes AMG GT 63 4MATIC Plus นะครับ แล้วก็ Mercedes AMG SL 55 4MATIC Plus ด้วยนะครับ ซึ่ง 2 คันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น The King ทั้ง 2 โลกเลยทั้งโลกของ Roadster นะครับ แล้วก็โลกของคูเป้นะครับ ได้อย่างดีมากๆเลยครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราสนใจแบบอยากจะ option แบบว่าใส่ customize เองแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้แล้วก็ไม่ต้องมาที่บูธก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งไม่ต้องไปที่โชว์รูมก็ได้ครับ วันนี้เราเปิดรูปแบบการสั่งซื้อรถแบบใหม่นะครับ แบบ Retail of the Future เข้าเว็บ www.mercedes-benz.co.th ครับ จากนั้นเข้าไปเลือก configuration ได้เลยอย่างอิสระ โดยที่รถยนต์คันนี้ครับ มีความแตกต่างที่สามารถสร้างได้มากถึง1,200,000 แบบ
โอ้โห คือมีให้เลือกถึง 1,200,000 แบบคือ
ใช่ครับ สีภายนอกมากกว่า 50 สี สีภายในมากกว่า
ค่ะ
40 สีอยากจะแต่งเส้นตรงนี้เป็นสีอะไรโลโก้เป็นสีอะไรคุณเลือกได้เต็มที่เลยครับ
ว้าว เลือกเป็นแบบของเราเองได้หมดเลยโดยแค่ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือเว็บไซต์เท่านั้นคืออยู่ที่ไหนทั่วทุกมุมโลกก็สามารถสั่งรถในแบบของเราได้
ใช่ครับ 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 เพราะว่าทั้ง 3 รุ่นนี้เลยเราเคยเจอปัญหาอย่างครับ ลูกค้าไปต่างประเทศครับ อยากได้รถแบบนี้เลยแต่กลับมาที่บ้านเราเมืองไทยสเปคไม่ตรง บางอย่างหายไปบางอย่างมากกว่า บางอย่างขาดขาดเกินเกินดังนั้น ตรงนี้เนี่ยเราเปิดให้คุณลูกค้าเลือกได้อย่างอิสระเลย
ถือได้ว่าเราจะได้ดูทุกขั้นตอนแล้วก็เลือกด้วยตัวเราเองได้เลยถ้าเกิดเป็นอีก2รุ่นล่ะคะเรามีสีให้เลือกเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำได้เหมือนกัน ทำได้เหมือนกัน
โอ้ทุกคนนี่ไงสามารถเข้ามาคุยกันได้ที่นี่หรือถ้ามาในงานของเราตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษโปรโมชั่นที่น่าสนใจด้วย
มีครับมีเยอะแยะมากมาย
มีอะไรบ้างคะพี่กาย
ก็ถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยตอนนี้เนี่ย GLC นะครับ 350e ตัวนี้เนี่ยราคาไม่ข้าม 4 ล้านแล้วจากราคาที่ 4,180,000 บาทนะครับราคาไม่เกิน3 ล้าน 7ก็เป็นเจ้าของได้นะครับ
ราคาดาวลงมา
ดาวลงมาเยอะมาก หรืออีกอย่างนึงครับ วันนี้ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจะทำยังไงบ้าง
อ๋อ
เช่าเท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่
อ๋อ
ขายเป็นยังไง
อืม
ประกันล่ะ และอะไรต่างๆ ล่ะ ซึ่งวันนี้ครับเราออกแบบโปรแกรมที่ชื่อว่า Mercedes-Benz EQ Offer ครับ คุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนแรกครับ จ่ายเพียงแค่ 45,000 บาทต่อเดือน แล้วก็ไม่มีบอลลูนด้วยนะคุณก็เป็นเจ้าของรถยนต์
อ๋อ
Mercedes-Benz ได้แล้ว และไม่ต้องห่วงในเรื่องของ เอ๊ะแล้วรถไฟฟ้าดูแลยังไง เรามี MBSP Extra Guarantee MBSP Easy Care ให้ 5 ปีนะครับหรือแม้กระทั่ง Insurance เราก็มีให้ cover ทั้งหมด แล้วชาร์จที่ไหนล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ชาร์จฟรี 1 ปี แล้วถ้าอยากจะชาร์จที่บ้านล่ะ เรามีwall box แถมให้
นี่ครบจบเลยเรียกว่าจ่ายรายเดือนเท่ากันทุกเดือนแบบนี้แบบไม่ต้องกังวลในเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยหลังจากนั้นก็คือพร้อมดูแลด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ต้องกังวล ใช่ครับ แล้วไม่ต้องห่วงราคาขายต่อในอนาคตด้วยนะครับ จ่ายเพียงแค่เดือนละ 45,000 บาท เมื่อใช้ครบเทอม 5 ปีก็terminate รถได้เลย เท่ากับคุณขับรถในราคา 4 ล้านกว่าบาท แต่จ่ายจริง 2 ล้านกว่าบาทแค่นั้นเองครับ
นี่เลยเหมาะกับ Friend with Mercedes-Benz มากๆเลยนะคะเพราะว่าเราดูแลคุณเหมือนเป็นเพื่อนของเราครบจบแบบครบวงจรเลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งอย่างรถยนต์ CLS ที่ทุกๆคนชอบนะครับ ราคาผ่อนเริ่มต้นโดยไม่ต้องดาวน์ด้วยนะครับ
ค่ะ
51,900 บาทเป็นเจ้าของ CLS ได้เลย แล้วถ้าอยากได้ CLS ที่เป็นเวอร์ชัน AMG เพิ่มอีกแค่เดือนละ 12,000 ก็เป็นเจ้าของ CLS 53 ได้แล้ว
ว้าว นี
ครับ
่
จองในมือถือก็ราคาเท่ากัน จองที่โชว์รูมก็ได้ โทรหาเซลล์ก็เท่ากัน หรือมาที่งานมอเตอร์โชว์ทุกที่ One Price ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากได้อยากเป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz ค่ะอย่างที่คุณกายบอกไปแล้วว่าสามารถจะจองผ่านเว็บไซต์ก็ได้หรือจะไปที่โชว์รูมหรือจะมาในงานมอเตอร์โชว์ปี 2025 ที่นี่ก็ได้ Impact Challenger นั่นเองนะคะแวะมาเจอกับพวกเรากันได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่กายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นรถไฮไลท์อีกหนึ่งรุ่นในบูธ Mercedes-Benz นั่นเองนะคะนั่นก็คือ Mercedes AMG SL 55 4MATIC Plus ค่ะคันนี้ก็เป็น King of Roadster รถยนตกรรมสุดหรูที่เปิดประทุนด้านหลังแบบนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตรค่ะพร้อมระบบอัดอากาศแบบไบเทอร์โบค่ะพละกำลังแรงม้าสูงถึง 476 แรงม้าและทำอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียงแค่ 3.9 วินาทีเท่านั้นว้าว แรงสมชื่อจริง ๆ นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าหากคุณอยาก custom อยากได้สีแบบไหน ฟังก์ชันการใช้งานอะไรยังไงเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Benz ได้ แต่ว่าด้านข้างของเราตามมาเร็วตามมาเร็ว มาดูอีกหนึ่งคันด้านนี้กันดีกว่านี่เลย นี่ก็เป็น Mercedes AMG ค่ะ ซึ่งเป็น GT 63 4MATIC Plus นะคะ เป็น King of Coupe มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตรค่ะ พร้อมระบบอัดอากาศแบบ Bi-Turbo และพละกำลังแรงม้าสูงมาก 585 แรงม้าค่ะ รวมไปถึงอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ใน 3.2 วินาทีเท่านั้นทุกคนเนี่ย ได้รับความนิยมสูงมาก มีแต่คนเข้ามาดูคันนี้ แล้วคุณจะไม่เข้ามาดูได้ยังไงถูกต้องไหมจ๊ะ ต้องรีบตามพวกเราเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นๆในบูธกันบ้างดีกว่า ตามแตงโมไปเลย เป็นยังไงบ้างคะ นี่คือรถไฮไลท์ทั้งหมดในบูธ Mercedes-Benz คิดว่าหลายคนน่าจะแบบสนใจอยากจะเข้ามาชมคันจริง ๆ ในงานต้องตามมาที่ Impact Challenger Hall 2 ที่บูธ Mercedes-Benz ในงาน Motor Show 2025 เข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมชมบรรยากาศต่างๆ ในบูธ Benz มาดูรถในบูธ Benz ของเรากันนะคะ แล้วก็รับโปรโมชั่นพิเศษเพราะว่าท่านไหนที่บอกว่าชวนเพื่อนของคุณเข้ามาจองรถ Mercedes-Benz ทุกรุ่นในการจัดงานมอเตอร์โชว์ 2025 นี้ ท่านจะได้รับข้อเสนอสุดพิเศษภายในงานของเรากันไปด้วย จะจองที่โชว์รูมก็ได้ จะจองที่บ้านของคุณผ่านเว็บไซต์เหมือนที่พี่กายบอกก็ได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะจ๊ะ